สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวราลูกโสดาค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอดิพานพรัตน์ค่ะ มาจากโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ตำบลคอโค อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ เราจะมาแนะนำห้องน้ำสุขาดีมีสุขค่ะ
อ่า ครับ สุขาดีมีสุขนี่ เปิดใช้นานหรือยังครับ
เพิ่งได้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
อ่า มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงครับ
มี
อ่า แนะนำเลยครับ
กระจก
อ่า
แล้วก็ กระจกเปลี่ยนใหม่ กระจกเปลี่ยนใหม่แล้วก็ที่ล้างมือค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมีห้องน้ำใหม่ข้างในค่ะ
ครับ ห้องนะ
ห้องน้ำใหม่ก็จะมีหกห้องนะคะ
อ่าเปิดให้ดูหน่อยครับ
นี่ค่ะ
อ่า โอ้โห ครับ สะอาดดีเหลือเกินนะครับ อ่า อย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะห้องที่สองค่ะ
อ่า โอ้โหครับ
สามห้องค่ะ
อันนี้
ก็จะมีถังขยะเก็บไว้ทิ้ง
อ่า
ข้างในค่ะ
ค่ะโอเคครับ
มีห้องหนึ่ง
อ่าโอ้โห
ห้องนี้ด้วยค่ะ
อ่าครับผม
ก็ห้องนี้ค่ะ
ครับอ่า โอเคครับอ่ะ ครับเอ๊ะทางนู้นอะไรครับเนี่ย
ทางนู้นก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันค่ะ
อ่า
มีหกห้องเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นประตูเหล็ก
อ๋อครับ
ก็จะมีห้อง นั่งแบบสะดวกสะดวกค่ะ
อ่า แบบ แบบนั่งยองกับแบบนั่งอ่า เรียกว่านั่งแบบเก้าอี้
ค่ะ
อ่าโครก
แล้วก็จะมีห้องที่นั่งยองค่ะ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ จะมีห้องนั่งแบบเก้าอี้ แล้วก็ห้องยองค่ะ
อ่าครับ ครับผม
ก็นั่งยอง แล้วก็จะมีห้องคนพิการค่ะ
อ่าอ่าครับเกิด
นี่ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับอืม อ่ะทางนี้
เดินออกมาก็จะมีอ่างล้างมือแล้วก็กระจกค่ะ
อ่าชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
<laughs> อ่า เอาละครับ ชอบ อ่า ก็ ดีใจไหมครับที่ได้ห้องน้ำแบบนี้
ดีใจค่ะ
เอ่อ ทางนู้นดีใจไหมครับ อ่าดีใจนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปอีกรอบหนึ่ง ครับตรงนี้ โอ้โห ครับ นำเสนอว่าห้องน้ำของเขา มีทั้งหมด อยู่สองหลังนะครับเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับอ่าความดีใจที่มีห้องน้ำที่สะอาดนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า นะครับ อ่ะ ดีใจที่มีห้องน้ำอ่ะขอบขอบคุณหน่อยครับวันนี้ ค่ะโอเคครับสวัสดีครับ